เพื่อนๆเคยถามตัวเองไหมครับว่าที่เราอ้วนขึ้นหรือว่าลดไขมันได้ยากกว่า มันเป็นเพราะว่าเชื้อสายหรือว่ากรรมพันธุ์เราไม่ดีหรือเปล่า เช่นถึงแม้ว่าเราจะสามารถลดน้ำหนักได้ ควบคุมอาหารและออกกำลังกายมาได้ดี ยังไงก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิม เพราะว่าระบบเผาผลาญทำงานไม่ดี หรือยิ่งพยายามแค่ไหน ยิ่งห่างไกลเป้าหมายไปมากเท่านั้น จนรู้สึกหมดกำลังใจได้เป็นต้น ในทางตรงกันข้ามสำหรับบางคนเขาอาจจะสามารถกินอะไรก็ได้ ออกกำลังกายนิดหน่อยก็หุ่นดีแล้ว ดังนั้นคำถามก็คือ ที่เราลดน้ำหนักยาก หรือร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น มันเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์จริงไหม หรือมันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมและไลฟ์สไตล์ของเราที่ทำให้เราแอบอ้วนขึ้นเรื่อยๆกันแน่ เช่นตัวเราหรือว่าคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนกินเก่ง ดื่มเก่ง และเที่ยวบ่อยเป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal.com และวันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบด้วยกันว่า การที่คนอื่นหุ่นดีกว่า และการที่เราอ้วนง่ายและลดไขมันยากกว่า มันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมหรือว่ากรรมพันธุ์ของเรากันแน่ และเราเลือกอะไรได้ไหม และจะมีทิปดีๆ มาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆ น่าจะเคยได้ยินมาตลอดนะครับว่าที่เราลดน้ำหนักยากอ้วนง่าย และถึงกินอะไรไม่เยอะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นอยู่ดี เพราะกรรมพันธุ์เราไม่ดี และระบบเผาผลาญทำงานช้าหรือมี slow genetic metabolism แต่บางคนจะแย้งว่ากรรมพันธุ์หรือว่า genetics จะมีผลน้อยมากกับการลดไขมัน หรือที่เราอ้วนขึ้นกว่า 90% จะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรามากกว่า เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น มันจะดูเหมือนว่าเรากำลังขับรถมาเจอทางแยก แล้วต้องเลือกระหว่างเลี้ยวซ้ายก็คือเลือกที่จะอ้วน เลี้ยวขวาก็คือเลือกที่จะไม่อ้วน ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องทำเซอร์เวย์ก็จะรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะเลือกเลี้ยวขวา เพราะไม่มีใครอยากจะอ้วนป่วยง่าย และต้องกินยาไปตลอดชีวิตนั่นเอง แต่การใช้ชีวิตนะครับจริงๆ มันก็อาจจะซับซ้อนมากกว่าการเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา เพราะเราจะต้องเจอตัวเลือกที่ต้องตัดสินใจ ซึ่งจะมีผลต่อการลดน้ำหนักลดไขมัน และสุขภาพโดยรวมของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกกินไก่อบหรือว่าไก่ทอด เราจะเลือกที่จะนั่งอยู่เฉยๆหรือออกกำลังกาย เราเลือกที่จะดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลม เราเลือกที่จะทำงานก่อนแล้วค่อยนอนดีกว่าไหม หรือเราจะเลือกกินเฟรนช์ฟรายขนาดปกติ หรือจะเพิ่มขนาดเพราะจะคุ้มกว่าเป็นต้น ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าการตัดสินใจของเราหรือพฤติกรรมที่เราทำบ่อยๆ พอนานๆเข้าก็จะกลายเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว จนน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือแอบอ้วนได้นั่นเอง ต่อมาเราอาจจะเคยเห็นว่าบางคนกินยังไงก็ไม่อ้วน ออกกำลังกายแค่ไม่กี่วันก็ผอมหุ่นดีแล้ว ในทางตรงกันข้าม เราอาจจะเริ่มควบคุมอาหารให้เป๊ะขึ้น กินผักมากขึ้น ไม่กินของมันของทอด และลดน้ำหวานไปหมด แต่กลับลดน้ำหนักได้ช้า และยังอ้วนอยู่ ซึ่งนี่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดว่า มันจะต้องเป็นเพราะระบบเผาผลาญของร่างกายเราพัง เมตาบอลิซึมทำงานช้า หรือเผาผลาญไม่ดีมาแต่กำเนิดแน่ๆ เพื่อนๆครับ มีงานวิจัยในปี 1990 ที่ให้ผู้เข้าทดลอง 24 คน กินอาหารมากกว่าอัตราการเผาผลาญหรือมากกว่าค่า TDEE วันละ 1,000 แคลอรี่ เป็นเวลา 3 เดือนเท่ากัน เพื่อดูว่าผู้เข้าทดลองทั้ง 24 คนจะอ้วนขึ้นเท่ากันหรือเปล่า และน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าไขมันมากกว่า ซึ่งหลังจากที่กินเยอะขึ้นกว่า 100 วันพบว่า แต่ละคนจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าทุกคนจะกินอาหารมากขึ้นในปริมาณเท่ากันก็ตาม ซึ่งหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือ อัตราการเผาผลาญระหว่างพักที่เรียกว่า resting metabolic rate ที่มีผลต่อการลดน้ำหนัก และการสะสมไขมันเพิ่มของร่างกายเรา ซึ่งในปี 2018 นักวิจัยสรุปมาเพิ่มเติมว่า ร่างกายของคนที่มีระบบเผาผลาญดี อาจจะเบิร์นพลังงานแคลอรี่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ ถึงวันละ 150 แคลอรี่ ในทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่มีระบบเผาผลาญช้า อาจจะเผาผลาญน้อยกว่าปกติถึงวันละ 250 แคลอรี่เลยทีเดียว ซึ่งจากตัวอย่างด้านบนเพื่อนๆจะเห็นว่า คนที่มีระบบเผาผลาญที่ดีกว่า จะมีหุ่นดีกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ออกกำลังกายเยอะ หรือกินตามใจปากบ่อยๆก็ตาม แต่สำหรับเพื่อนๆบางคน เราอาจจะต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกายหนักกว่า เพราะว่าร่างกายเรามีระบบเผาผลาญที่ช้า หรืออาจจะติดลบมากกว่าวันละ 250 แคลอรี่ เป็นต้น แต่เพื่อนๆครับข่าวดีก็คือ resting metabolic rate ไม่ใช่ช่องทางเดียว ที่ร่างกายใช้ในการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่หรือไขมัน เพราะการออกกำลังกาย ชนิดของอาหารที่เรากิน และโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวัน หรือกิจกรรมนอกเหนือจากการออกกำลังกายที่เรียกว่า non-exercise thermogenesis หรือ NEAT จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากขึ้นได้ และจริงๆแล้วนะครับ NEAT หรือการใช้ชีวิตระหว่างวันของเรา อาจจะมีผลทำให้เราอ้วนขึ้น หรือลดไขมันได้เร็วขึ้น มากกว่าอัตราการเผาผลาญระหว่างพักหรือ resting metabolic rate ด้วย และในปี 1999 นักวิจัยได้ให้ผู้เข้าทดลอง กินอาหารมากกว่าค่าอัตราการเผาผลาญวันละ 1,000 แคลอรี่ เป็นเวลา 8 อาทิตย์ เพื่อเปรียบเทียบดูว่ากิจกรรมที่เราทำระหว่างวัน มีผลต่ออัตราการเผาผลาญมากแค่ไหน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญพบว่าการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวัน อาจจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้เกือบวันละ 700 แคลอรี่ และการใช้ชีวิตเนือยนิ่งหรือว่า sedentary lifestyle เช่นการนั่งนานๆ อาจจะลดการเผาผลาญลงเกือบวันละ 100 แคลอรี่เลยทีเดียว ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าถึงแม้ว่าผู้เข้าทดลองทั้ง 2 กลุ่ม จะกินอาหารมากขึ้นเท่ากันก็ตาม แต่คนที่ใช้ชีวิตแบบ active หรือเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันมากกว่า จะสามารถลดไขมันได้เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัด หรือที่เราเห็นว่าบางคนที่ผอมหุ่นดี กินอะไรก็ไม่อ้วน เขาอาจจะเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันมากกว่า ยืนนานกว่า และมีการเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วยการออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วยเป็นต้น คำถามต่อมาก็คือ บางคนที่อ้วนเพราะเกิดมาเป็นคนกินเก่งและหิวบ่อยกว่าปกติหรือเปล่า ประเด็นก็คือเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นคนที่พอกินอิ่มแล้วก็อิ่มเลย หรือไม่อยากจะกินอะไรอีกจนถึงมื้อต่อไป แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะนึกอยากจะกินอะไรเกือบทั้งวัน และมีรูปอาหารลอยมาในหัวตลอด คำถามก็คือ บางคนจะหิวบ่อยกว่าปกติ จนทำให้ลดน้ำหนักยากกว่าหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่า ความหิว ความอิ่ม และความอยากอาหาร จะถูกควบคุมโดยฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเกรลิน ฮอร์โมน Active GLP-1 ฮอร์โมนเลปติน และฮอร์โมนเพปไทด์ YY มีงานวิจัยที่ได้เปรียบเทียบระหว่าง Low Fat และ High Fat Diet เพื่อดูว่าการ diet แบบไหนจะช่วยเราอิ่มท้องนานกว่า ซึ่งนักวิจัยพบว่าการกินอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะมีไขมันมากหรือน้อยก็ตาม จะช่วยลดระดับฮอร์โมนหิวได้พอๆกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ผู้เข้าทดลองบางคนยังจะหิวอยู่ แต่บางคนจะอิ่มหรือว่าพอใจกับอาหารมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆที่กินอาหารเข้าไปแล้วไม่อิ่ม หรือเหมือนยังอยากจะกินอะไรอยู่ เราก็อาจจะเผลอไปหยิบขนม หรือกินอาหารมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวได้ นอกจากนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรา เช่นมีอาการป่วยเป็นไข้ มีโรคเรื้อรัง กำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรืออยู่ในวัยทองแล้ว ปัจจัยเหล่านี้นะครับจะมีผลต่อพฤติกรรมการกินอาหาร และความอิ่มความหิวอาจจะแปรปรวน จนทำให้ลดน้ำหนักยาก และแอบอ้วนได้เหมือนกันอีกด้วย ถึงตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า ถึงแม้ว่าเราจะต้องกินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญหรือมีแคลอรี่ deficit เพื่อที่จะลดน้ำหนักและลดไขมันให้ได้ผล แต่สำหรับบางคนการที่จะหยุดกิน หยุดความหิว หยุดคิดถึงอาหารที่ชอบ หรือควบคุมอาหารให้ดีขึ้น อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายและยากกว่าปกติได้ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 1975 พบว่าคนทั่วโลกนะครับทุกช่วงอายุจะเริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆ แบบก้าวกระโดด ซึ่งความเป็นจริงก็คือเทคโนโลยีในการผลิตอาหารเริ่มทันสมัย ผลิตอาหารได้เยอะ และรสชาติถูกปากมากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือ เราจะเจออาหารล่อตาล่อใจมากขึ้น มีราคาถูก และอาหารเหล่านั้นนะครับ จะให้พลังงานแคลอรี่สูงกว่าปกติ แถมเรายังอาจจะเสพติดอาหารเหล่านี้ได้อีกด้วย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เพื่อนๆที่เราคบ คนในครอบครัว หรือสถานที่ที่เราเดินผ่านเป็นประจำ อาจจะมีผลต่อชนิดและปริมาณอาหารที่เรากินได้ นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรโทษพันธุกรรม อัตราการเผาผลาญ หรือโทษตัวเองที่ไม่เอาไหน เพราะในการใช้ชีวิตจริงๆ เราอาจจะทำอะไรที่อยากจะทำไม่ได้หมดทุกอย่าง เช่นถึงแม้ว่าเราจะต้องนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน แต่เราอาจจะนอนได้แค่ 5-6 ชั่วโมง และพอนอนน้อย เราก็อาจจะกินบ่อย และอยากจะกินอาหารขยะมากขึ้น และแถมพอนึกอยากจะกินอะไรขึ้นมา เราก็แค่กดมือถือสั่งหรือ drive thru ได้เลยทันทีเป็นต้น ต่อมาเวลานอนและเวลาทำงานก็อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นได้เหมือนกัน รู้ไหมครับว่าเพื่อนๆที่ทำงานเป็นกะที่เปลี่ยนเวลางานทุกๆ 1-2 อาทิตย์ หรือต้องทำงานกะกลางคืน อาจจะเสี่ยงที่จะอ้วนมากกว่าปกติถึง 23% เพราะคนทำงานกลางคืน เช่น เพื่อนๆที่เป็นหมอหรือพยาบาล จะนอนน้อยกว่าปกติ และนอนไม่เป็นเวลาด้วย ซึ่งพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายอาจจะสะสมไขมันมากขึ้น และเราอาจจะคุมอาหารไม่อยู่เป็นต้น นอกจากนี้ความเครียดที่เกิดจากการใช้ชีวิต เรื่องส่วนตัว และการทำงาน ก็จะมีผลทำให้ระดับฮอร์โมนเครียด หรือฮอร์โมนคอร์ติซอลเพิ่มสูงขึ้น จนทำให้เราอ้วนขึ้นได้เหมือนกันอีกด้วย เป็นต้นครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าการที่เราอ้วนขึ้นอ้วนง่ายแอบอ้วน หรือลดไขมันได้ยากกว่าคนอื่น กรรมพันธุ์จะเป็นเพียงแค่ปัจจัยเล็กๆเท่านั้น เพราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม งานที่เราทำการใช้ชีวิต และความเครียด อาจจะมีผลต่อพฤติกรรมการกินอาหาร mindset และความยากง่ายในการลดไขมันของเราได้ แน่นอนครับว่าในการลดน้ำหนักและลดไขมัน เพื่อนๆแต่ละคนจะเจอปัญหาที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจัยที่สำคัญก็คือ เราควรค่อยๆควบคุมหรือว่า control ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ก่อนตอนนี้ และทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่น เราอาจจะกินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีประโยชน์เข้าไปก่อน แล้วให้รางวัลตัวเองด้วยการกินครัวซอง1ชิ้น และเราอาจจะเริ่มออกกำลังกายในตอนเช้าหลังตื่นนอนเลยทันที ถ้าเราสังเกตว่าเราขี้เกียจที่จะทำอะไรในตอนเย็นหลังเลิกงานเป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆปรับการลดน้ำหนักและการลดไขมันมายังไงบ้างครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดน้ำหนักและการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะ ไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ